นี่ก็ร่มรื่นลงไป บรรยากาศสุดยอดมาก นะครับลมเย็นสบาย ครับลมเย็นนะครับถึงแดดจะร้อนก็ลมก็ยังเย็นดี นะครับบรรยากาศทุ่งนา นี่ครับ เลี้ยงเป็ดนะครับได้ไข่นะได้ไข่กินไข่ขายแล้วก็อย่างหนึ่งเราก็ได้ปุ๋ยลงในแปลงนาด้วยนะครับ นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเป็ดไล่ทุ่งเนาะ ในตอนนี้เราก็มาสูบน้ำนะครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำฝนนะในนี่เขาปล่อยน้ำมานะครับแล้วเราก็สูบน้ำ สูบน้ำเสร็จแล้วก็ก่อนที่เราจะ ตีดินนะเราก็จะหมัก เดี๋ยวไปทางนี้เดี๋ยวเพราะว่าเสียงมันดังเนาะ เนี่ยก่อนเราจะ ตีดินนะครับก็จะเห็นท่านผู้ชมก็จะเห็นฟางอยู่ นะครับ เนี่ยก็จะหมักฟาง อันนี้ก็ ฟางก็จะเป็นสารซิลิก้านะครับเราก็จะหมักฟางไว้ก่อน นะครับให้เปื่อยให้ยุ่ยนะครับก็เป็นปุ๋ยปุ๋ยหมักชั้นดีเลย นะครับแล้วใครมี สารตัวไหนนะครับที่ย่อยแบบอินทรีย์นะครับผมก็จำชื่อไม่ได้ นะครับที่ ใช้ย่อยฟางเนาะ ที่ใช้ย่อยฟางก็ ใช้ได้นะครับ เนี่ยสูบน้ำเข้ามานะครับ แล้วก็พอสูบน้ำเข้ามาแล้วก็เอาเป็ดมาเลี้ยงนะครับ นี่ท่านผู้ชม เป็ดก็จะมากินหอยนะครับ กินปูนะครับ ในน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นวิถีธรรมชาตินะครับวิถีบ้านบ้านๆนะครับเรียบง่าย นะครับ เนี่ย เป็ดได้กินอาหารนะครับ เป็ดได้กินหอยกินปูนะครับ อ่า บางทีอาจจะมีปลาด้วยนะครับบางทีนะครับตรงโซนนู้นนะครับจะมีปลาช่อน นะครับตรงย่านกลางนะครับของนา ฝั่งนู้นนะครับก็จะมีปลาช่อนปลาช่อนเขาจะฝังตัวในดิน นะครับ ฝังตัวในดินแล้วก็ ถึงเวลามีน้ำนะครับเขาก็จะค่อยๆออกมานะครับ นั่นก็เป็นการเอาตัวรอดนะครับแบบชาญฉลาดของปลาช่อนนี่เองนะครับแล้วเวลาหน้านาเวลาเราทำนานะครับแล้วก็ปลาลูกคอกนะครับลูก เยอะมากนะครับก็ได้กินทุกปีปลาช่อนนานะครับ นะครับวิถีธรรมชาติเนี่ยสุดยอดมากที่สุดแล้วผมว่านะ นี่บรรยากาศ ทุ่งนานะครับ ลมเย็นสบาย นะครับ นี่ให้ดูเป็ด อ่าเป็ดก็จะใช้กินหอยกินปูกินปลานะครับ เนี่ย แล้วก็อย่างนาเนี่ยก็จะได้มูลเป็ดนะครับ นะครับเป็นปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับ อ่าก็จะเป็นไนโตรเจนนะครับทำให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดีก็เป็นการลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับวิถีชาวนานะครับแล้วทีนี้เวลาเราเลี้ยงเป็ดเราก็จะได้ไข่ เอาไว้กินนะครับเหลือเราก็ไว้ขาย นะครับ อ่าแดดดีมากวันนี้นะครับ นี่ ก็อีก สักหลายวันนะครับกว่าน้ำกว่าจะเต็มแต่ฝั่งโน้นก็มีนะครับมันก็จะมีสองกลุ่มนะครับเป็ด ฝั่งโน้นก็มีหนุ่มฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวมาดู น้ำฝั่งโน้นยังไม่เต็ม นะครับวิเอ่อ ถ้าเรา อ่าเริ่มสูบน้ำนะครับ เริ่มสูบน้ำแล้วก็ ก็จะ บ่งบอกถึงอ่าฤดูการทำนาก็จะมาถึงแล้วนะครับอ่าของผมเองก็อยู่บ้านหมี่นะครับจังหวัดลพบุรีนะครับก็จะทำนาปีหนึ่งปีละสามรอบนะครับ นะครับธรรมชาติ ก็นำบรรยากาศทุ่งนานะครับ จริงๆอย่างบ้านเราเนี่ยมีอะไรให้ทำเยอะนะครับนอกจากทำนาแล้วนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงกบ นะครับวิถีเกษตรบ้านเราปลูกผักนะครับเยอะแยะมากมายนะครับก็ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยนะครับแต่เราก็ได้อยู่ครอบครัว นะครับ อ่าแล้วก็ อย่างน้อยก็ไม่ต้องไป อ่า ไปเช่าบ้านอยู่นะครับไม่ต้องไปแย่งแข่งขันกับใครนะครับได้อยู่กับบ้านของตัวเอง นะครับอ่าเก็บผักอ่าปลูกผักขายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกบ ขายนะครับอ่าไว้อันดับแรกเอาไว้กินก่อน นะครับสร้างความมั่นคงทางอาหารพอเหลือเราก็ขายให้เพื่อนบ้านนะครับ ก็อยู่ได้แล้วนะครับ เออ มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ อ่า วิถีเอ่อชนบทบ้านเราวิถีบ้านๆนะครับวิถีคนบ้านเรานะครับ ครับก็นำบรรยากาศมานะครับมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับลมเย็นนะครับถึงแดดจะร้อนก็ลมก็ยังเย็นดี นะครับบรรยากาศทุ่งนา นะครับ อ่าเลี้ยงเป็ดนะครับ ได้ไข่นะได้ไข่กินไข่ขาย แล้วก็อย่างหนึ่งเราก็ได้ปุ๋ยลงในแปลงนาด้วยนะครับ บรรยากาศ ทุ่งนานะครับ เอ่ออารมณ์รื่นดีนะครับอารมณ์เย็นดีนะครับ อ่านะครับ ขอให้เราอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยขอให้เราอยู่ใกล้น้ำใกล้ต้นไม้นะครับ ลมเย็นสบายไม่ต้อง อ่าประหยัดค่าไฟนะครับ อยู่ที่นาไม่ต้องเปลืองแอร์ นะครับลมเย็นสบายนะครับ ฟังเสียงนก อ่า นกร้องนะครับ